เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เสียงลมรั่ว แต่แค่นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ลมรั่วไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆนะครับ
ทำไมเหรอคะ
เพราะในปัจจุบันนะครับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยครับจะมีระบบลมอัดในกระบวนการผลิต ซึ่งจะต่อท่อนะครับเข้าไปยังกระบวนการผลิตต่างๆ ซึ่งอาจจะเกิดนะครับลมรั่วนะครับของระบบลมอัดได้นะครับในบริเวณของตามข้อต่อ ข้องอ หรือตามท่อต่างๆได้นะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลนะครับในกระบวนการของการผลิตนะครับ ต้นทุนนะครับแล้วก็ด้านความปลอดภัยด้วยนะครับ
แล้วแบบนี้มันมีผลกระทบยังไงบ้างคะ
ก็ด้านผลกระทบครับแน่นอนเวลาลมมันรั่วนะครับก็จะสูญเสียพลังงานนะครับที่ต้องใช้ผลิตลมมากขึ้น พอเราสูญเสียพลังงานที่ใช้ผลิตลมมากขึ้นเนี่ยต้นทุนการผลิตก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผม
แล้วแบบนี้จะมีวิธีการแก้ไขยังไงได้บ้างคะ
ในการแก้ไขเนี่ยครับเราจะต้องมีอุปกรณ์นะครับที่ช่วยตรวจจับลมรั่วนะครับเพื่อจะดูว่าจุดไหนมันรั่วบ้าง เพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขนะครับผม
แล้วแบบนี้มันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับเวลาลมรั่วเนี่ยระดับแรงดันในระบบลมเนี่ยก็จะตก พอระดับแรงดันตกปุ๊บตัวปั๊มลมเองก็จะทำงานชดเชยขึ้นมาให้ระดับแรงดันสูงขึ้นนะครับทีนี้ต้นทุนการผลิตก็จะสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเมื่อคิดเป็นเงินแล้วเนี่ยอาจจะสูงถึง 300,000 ถึง 500,000 บาทต่อปีเลยในโรงงานขนาดกลางขนาดใหญ่
แล้วแบบนี้จะมีวิธีการแก้ไขยังไงได้บ้างคะ
ก็จะมีวิธีการแก้ไขนะครับโดยการใช้เครื่องมือตรวจจับลมรั่วนะครับซึ่งทางบริษัท SUTOITEC ของเราเนี่ยมีอุปกรณ์ที่ช่วยตรวจจับลมรั่วนะครับชื่อว่า S532 Acoustic Imaging Detector นะครับที่ช่วยในการตรวจจับลมรั่วได้เลย
ดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นจะขอให้พี่รบกวนช่วยอธิบายให้เราฟังเพิ่มเติมอีกนิดได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวงั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลย
โอเค
ครับและนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับที่ช่วยในการตรวจจับลมรั่วนะครับของระบบลมอัดชื่อว่า S532 นะครับผม
แล้วไอ้เจ้าเครื่องนี้มันใช้งานยังไงคะ
ใช้งานสะดวกมากเลยครับ อันนี้เป็นชุดจำลองนะครับของระบบลมรั่วนะครับผมซึ่งเราจะใช้อุปกรณ์เนี่ยมาตรวจหานะครับลมรั่วนะครับ ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เนี่ยเจอจุดรั่วแล้วเนี่ยจะระบุนะครับตำแหน่งของจุดที่รั่วออกนะครับ และระบุด้วยว่ารั่วในปริมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถคิดมาเป็นจำนวนเงินเนี่ยบาทต่อปีเนี่ยได้แบบเรียลไทม์เลย
แล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้อีกบ้างคะ
ครับนอกจากวัดอัตราการรั่วของลมอัดได้แล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ยังสามารถวัดอัตราการคายประจุไฟฟ้านะครับของฉนวนของหม้อแปลงได้ด้วยนะครับ ซึ่งในจุดนี้นะครับผมจะให้ผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายต่อนะครับผม
เมื่อกี้น้องเขาได้พูดในส่วนของโหมด LD Leak Detection ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมขอพูดเกี่ยวกับโหมด PD บ้าง ซึ่งเป็นโหมด Partial Discharge Detection นะครับผม โหมด Partial Discharge Detection นะครับ มันก็คือโหมดที่เอาไว้ตรวจจับอุปกรณ์ไฟฟ้า ที่เกิดการคายประจุบางส่วนในฉนวนออกมา ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าฉนวนในอุปกรณ์ไฟฟ้ามันเริ่มเสื่อมคุณภาพนะครับ โดยปกติแล้วถ้าหากว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเกิด partial discharge มันจะเกิดการสั่นสะเทือนในอากาศ และปล่อยคลื่นอุลตราโซนิกออกมา ซึ่งคลื่นอุลตราโซนิกเป็นคลื่นความถี่เสียงที่หูของมนุษย์หรือหูของคนเราเนี่ยไม่สามารถรับรู้ได้ แต่เจ้าเครื่องตัวเนี้ย S532 สามารถตรวจจับได้ เพราะเนื่องจากว่า S532 ใช้เทคโนโลยี Acoustic Sensor ซึ่ง Acoustic Sensor เป็นเทคโนโลยีที่เอาไว้ตรวจจับคลื่นอุลตราโซนิกโดยเฉพาะครับ
ครับผมและในอุปกรณ์ชุดเซตนะครับของ S532 เนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับกระเป๋าที่บรรจุผลิตภัณฑ์มานะครับแล้วก็ภายในกระเป๋าเนี่ยจะมีอุปกรณ์นะครับตัวเครื่อง S532 นะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่สำรองนะครับ2ชุดนะครับพร้อมกับสายดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆนะครับพร้อมกับสายชาร์จนะครับแล้วก็จะมีตัวป้าย leak เอาไว้ระบุตำแหน่งนะครับในการถ่ายรูปของตัวหน้างานด้วยนะครับผมทั้งเซตนี้นะครับปกติเนี่ยราคา 399,600 บาทนะครับแต่ตอนนี้นะครับบริษัทเราเนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับลดเหลือ 280,000 บาทนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ครับ
และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทางบ้านสนใจสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างคะ
ครับก็สามารถติดต่อครับได้ทาง Facebook SUTOITEC Thailand นะครับและช่องทางการติดต่ออื่นทางด้านล่างนี้ได้เลยครับผม
ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท SUTOITEC Thailand นะคะที่มาให้ความรู้ของเราในวันนี้เดี๋ยวเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ